สวัสดีค่ะคุณยายเคน
สวัสดีจ้า
ยายนวลก็ขอถือโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมเนาะค่ะ มื้อนี้กะสิมาตามความฝันของคุณยาย งวดที่แล้วคุณยายลาวก็ปังดังคักเด้ค่ะพี่น้อง ฝันได้ 60 06 ตรงๆ เนาะค่ะ
จ้า
คุณยาย งวดที่แล้ว คุณยายฝันว่าจังใดก็จ้า เว้าให้เอฟซีฟังนำแน่
สวัสดีเอฟซีสู่ทุกคนนะจ้า งวดก่อนยายเคนฝันว่าไปเผาศพไปจ้า เขาจกศพ มันเป็นป่าคือจังสมัยแต่ บ่คือสมัยเดี๋ยวนี้หรอกจ้า
แบบมีกองฟอนแม่นบ่
มีกองฟอนจ้า มีไม้เต็งไว้นั่น ยายก็ว่า เอา กูย่างไปหาเบิ่งวัดป่ากันนะ มันคือจังเป็น ย่างเข้าไปไสก็เป็นกองฟอนกันเนาะ ไอ้แหยะ คนตายเนาะ บัดนี้เลย โอ้ย มันโดนแล้ว โอ้ย กูออกเมียกันนะ สว่าเหลียวหาคน คนหนีหมดแล้ว คนเมียหมดแล้ว
จ้ะ
หาทางสิมาก็บ่รู้จักเลย ย่างมาพุ้นล่ะ ทั้งย้านทั้งแล่น ย่างออกมาเลยมาพ้อผู้เฒ่าผู้หนึ่งจ้า เลยว่า ยาย ยาย ทางออกไปบ้านไปไส เพิ่นก็เลยว่า ออกไปทางพี้ละล่ะ เพิ่นเลยว่า จะพาออกไป ยายสิเอาของดีให้ เพิ่นเลยเขียน เพิ่นเขียนให้ เพิ่นเลยเขียนให้ 60 จ้า แดงใจวาย 60
โอ้ หนังสือสีแดงใจวายเลยบอกคุณยาย
จ้า หนังสือสีแดงสวย เพิ่นเขียนให้ เปิดเบิ่งในฝันนั่นล่ะ
ตาสะออนเนาะ คุณยายเนาะ แม่น แสดงว่าคุณยายหมานต่อค่ะงวด
หมานอยู่จ้า หางานพ่ออันหอมปากหอมคอเนาะจ้าเนาะ เอฟซี ได้ 100 บาท
โอ้ย
จ้า
โชคดียินดีนำคุณยายเนาะค่ะเนาะ จ้า บัดนี้ คุณยายคือสิเอา
แต่ยายก็ถือมาห้างวดติดแล้วเด้
ได้มาห้างวดติดแล้ว
จ้า
ป๊าด
ทั้งบ่ได้หลายได้ ล่างบนก็ได้ โทรศัพท์
งวดวันที่ 16
จ้า
กันยานี่ ขอให้เอฟซีถืกนำคุณยายแหน่เด้อค่ะ จ้า คุณยาย งวดนี้ฝันแล้วไปค่ะคุณยาย
ฝันแล้วจ้า
เว้าให้ฟังแหน่เด้อ คุณยายฝันว่าจังใดก็ได้
จ้า
เอาเรียบเรียงดีๆ เด้อคุณยาย
วันที่ 16 นี่ฝันแล้วจ้า
ฝันว่าจังใดคุณยาย
ฝันว่าอั่นน้องผู้ตายแล้วมาชวนไปฟังลำสองคน น้องตายผู้หนึ่งก็อายุละ 24 ปี ผู้หนึ่ง 42 ปี อันผู้ 24 ปีนี่เพิ่นมึนเพิ่นดื้อไปเต้นหน้าฮ้านก็ฆ่ากันกับผู้ชาย เขาก็เลยพากันลากไปข่มขืนตาย ยายฝันคืนเดียวกัน
ฝันว่าน้อง ฝันว่าน้อง น้องคนแรกนี่อายุ
คนแรก 24
24 ปี ถืกข่มขืนตาย
แม่น เลยคิดว่า จังใดก็ออกเรื่อง 40 มันก็ตายแล้ว กูจะซื้อ 4004 จ้า นี่ล่ะ
เดี๋ยว
เพราะว่าสิไปซื้อเลข
น้องสาวผู้ที่อายุ 24 นี่ จริง ๆ แล้วเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คะคุณยาย
บ่จ้า ตายหมดแล้ว
โอ้ เพิ่นตายแล้ว
จ้า ผู้หนึ่งอีกก็ตายคือกัน อายุบ่หลาย 42 กลับกัน
ป๊าด
บ่ทันได้ตายผู้นั้น
ฝันเห็นทั้งพี่กับน้อง
พี่กับน้อง
ผู้หนึ่งอายุ 24 ผู้หนึ่งอายุ 42
จ้า
ป๊าด ฝันเห็นพี่น้องเนาะค่ะ
จ้า
เลขสิเป็นเลขพี่น้องบ่เนาะค่ะพี่น้อง
นั่นล่ะ อายุ
เนาะ ก็บ่แน่เนาะค่ะ ก็
จ้า
ฟังเบิ่งว่าคุณยายสิฝันว่าจังไดต่อไป หลังจากที่เขาข่มขืนน้องตายแล้วคุณยายจัดการจังไดกับศพน้องเนาะจ้า
ในฝันยายไห้ ยายไห้ว่า โอ้ย มึงก็ดื้อฮ้าย มึงฮ้ายเนาะ เขาฆ่ามึงตายว่าซั่น บัดนี้ยายก็คิดว่าน้องตายอายุมันก็ต้องออก 40 เด้อ ยายว่าคิดไป
โอ้ ยายตีเป็นว่าผู้หญิงนี่เป็น
แม่น
4 ตายนี่เป็น
ตายแล้วก็ 0 คือเก่า
ตายเป็น 0 คือเก่า
ยายเลยนอนเนาะในฝัน
ในฝัน
ในฝันยายเลยว่าสิไปซื้อเลข ย่างไป จ้ะ เขาก็เลยเว้าว่า เจ้าสิไปซื้อจั่งใด เลขออกแล้ว เขาว่าจั่งซี้
เออ
เจ้าสิไปซื้อเฮ็ดหยัง เลขออกแล้วแต่ยาย เขาว่าจั่งซี้ ออกจั่งใด หัวตะบ่าย 2 หนึ่ง
โอ้
ไปซื้อบ้านของ
ในฝันนั่น เวลาหัวตะบ่าย 2
แม่น
ปกติแล้วเลขมันจะออกบ่าย 3 กว่าเนาะค่ะ
เขาก็เถียงกับเขาว่า ออกแล้ว ออกแล้ว บ่ค่อยฟังว่าเท่านี้ 40 มันออก 40 เขาว่าจั่งซี้
โอ้ เขาเจ้าว่าเลขออกแล้ว 40
แม่น เฮาก็ได้ เฮาสิไปซื้ออยู่แล้วตัวนี้แม่นบ่
ยาย
ยายเลยเสียใจ ยายเลยไห้ ยายว่า ออกจั่งใด ข้อยสิไปซื้อ เถียงกับเขาว่าทันได้ออกดอก ข้อยสิไปซื้อบ้านนี้กองพุ้น บัดนี้ในฝันยายเนาะ ยายก็เลยหุมแยงขึ้นมาว่า เอ้า กูฝันตั๊วนี่ บ่แม่นอีหลีตั๊วนี่ ยายจะมาว่าจั่งซี้นะ ยายก็มั่นใจ 4004 เด้อ เอฟซีเด้อ ยายมั่นใจตัวนี้หลายกว่า
จ้ะ
ทั้งเสียงผู้ชายเว้ามาเลขสามตัว จ้ะ เพิ่นเว้าอยู่ว่า ออกฮอดสามตัวพุ้น 540 จ้ะ เขาว่าจั่งซี้
พี่น้อง คุณยายเพิ่นฝันเนาะจ้ะ 540 พะนะ เอา พอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ แนวทางจ้ะ
จ้ะ ป๊าด คุณยายมาฝันดีคักแท้จ้ะ
จ้า ฝันดี ให้ขอให้เอฟซีถืกทุกผู้ทุกคนนะจ้าเด้อ
คุณยายฝันลักษณะนี้ คุณยายเคยฝันบ่จ้าว่าเลขออกแล้ว ออกมันถืกนี่
บ่จ้ะ บ่เคยฝันจักเทื่อ
บ่ทันเคยฝันเนาะจ้ะเนาะ
บ่ฝัน
เพิ่งฝันเป็นงวดแรก
จ้า แต่ว่าก็มั่นใจอยู่
ยายมั่นใจอยู่เนาะจ้ะเนาะ
มั่นใจอยู่
ป๊าด
40 มั่นใจ
จ้ะ 40 ตัดเล่นเอาเนาะค่ะ คุณยายเนาะคันสมมุติว่า
แม่น แม่นจ้ะ
ผู้ใดมักใดชอบก็จัดไปเนาะ
จ้ะ
เลข 540
จ้ะ
หางเดียวบ่มีตัวแปรพี่น้องเอ้ย
บ่จ้ะ
มาฝันดีคักแท้จ้ะ
แม่น
ก็สิตัดเล่นได้ก็ 50 เนาะค่ะ 40 54
จ้ะ
ก็สิกลับตัวเป็นได้ก็
แม่น
05
แม่น
04 54 แล้วก็พร้อมด้วยอายุของ
แม่น แม่น ของน้อง
เนาะ ของน้องสาวเนาะจ้ะเนาะ
กลับกันคือเก่า
ของน้องสาวเนี่ยเอา 0 ใส่ 0
0
24 042 ติ
24 เนาะ อยู่
024 เนาะ
เออ
สิเป็น 024 ก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ
042
เพิ่มเนาะ เพิ่มสามตัวเป็น 024 พี่น้อง มาฝันดีคักแน่แท้เนาะ คุณยายเคนเอ้ย
จ้า
แล้ว
ขอให้เอฟซีถืก
คุณยาย จ้า คุณยายฝันมื้อคืนวันที่เท่าไหร่เนาะจ้านี่
เอาฝันมื้อคืนนี่ วันที่เท่าไหร่ ที่ 5 หรือที่ 4
คืนวันที่ 6
ฝันมื้อคืนนี่
ฝันมื้อคืน คืนวันที่ 6 เนาะจ้ะเนาะ
จ้า จ้า
แต่ว่ามื้อแลงคุณยายก็
ไปเสี่ยงอยู่
สิไปเสี่ยงซ้ำอีกเนาะ ไปซื้อลอตเตอรี่มาเสี่ยง
จ้า ใกล้เลขสิออกก็จั่งอัน สิมาบอกให้เอฟซีฟังอีกนะ
ใกล้เลขสิออก ฉันก็สิไปขอตามแนวทางของคุณยายอีกอยู่ ตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งในคุณยาย
ติดตามให้
จ้ะ เถิบไปอีกคุณยาย ยกขึ้นอีกค่ะ ยกขึ้นอีกค่ะ คุณยาย ยกขึ้นอีกค่ะ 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 นี่เด้อค่ะพี่น้อง แคปเอาเด้อจ้า แคปเอาเลขฝันของคุณยายเคน 540 50 40 54 เนาะค่ะ
แนวทาง
จ้า ส่วน 024 นั่นก็เป็นอายุของน้องสาวเพิ่นผู้ที่เสียชีวิตเนาะค่ะ ถืกข่มขืนตายเสียชีวิต ก็ได้เลยได้นำเอาเลข 0 คนเสียชีวิตก็เพิ่ม 0 เข้าไปเป็น 024 เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมเอาเลขส่วนนี้เข้าไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่ง คุณยายเคนฝันดีคักพี่น้องเอ้ย
จ้า
เดี๋ยวใกล้มื้อเนาะค่ะคุณยาย
จ้า
คุณยายกะ ลูกหลานก็สิไปขออนุญาตเนาะ
จ้า
ขอสัมภาษณ์คุณยายเคนอีกคือเก่า คุณยายเคนบ่แพงบ่หวงเนาะค่ะเนาะ
บ่จ้า
เต็มใจให้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
อนุญาตให้ไปถาม
คันแม่นถืกอยากให้เอฟซีถืก
จ้า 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 จ้า
ทั่วประเทศพุ้นล่ะจ้า
เอา เฮากะ
ขอกดไลค์กดแชร์ให้คุณนวลพารวยนำเลยนะจ้า
อุ้ย ขอบคุณ
แนวทางจ้า
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณยาย สุดยอดเลยค่ะ คุณยาย
จ้า
ฝาก
แชร์ไปหลายๆ เลยจ้า
ฝากอันช่องให้ยายนวลพร้อมพี่น้อง
จ้า
ค่ะ สุดท้ายคลิปนี้เนาะค่ะ คุณยาย
จ้า
ยายนวลก็สิขอขอบคุณคุณยายเคนเนาะค่ะ
จ้า
ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณ
จ้า
ท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน ที่มารับชม เสียสละเวลามาชมคลิปของยายนวล ขอให้งวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2567 นี้ เอฟซีทุกคนรวยๆ ปังๆ โชคๆ หมานๆ ได้สองตัวสามตัวกันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ เนาะค่ะ ค่ะ
จ้า
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะค่ะ คุณยาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า